หลงเย้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม เยาบีค่ะ
เย้า อืม
และนี่นะคะก็เป็นงานจัดนิทรรศการของความหลากหลายของชาติพันธุ์ แถบ
บริเวณภาคเหนือตอนล่างนะคะ
ของประเทศไทยค่ะ
ค่ะ วันนี้ของเราก็เป็นเย้านั่นเอง
ชาเย้าหรือเมียนนะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะก่อนอื่นก็ไปดูประวัติความเป็นมากันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ประวัติความเป็นมาของเย้านะคะ ก็คืออยู่ในเย้าเนี่ยอยู่ในเชื้อชาติของมองโกลอยด์ซึ่งเมื่อก่อนประมาณ 2,000 ปีที่แล้วนะคะ เขาก็สันนิษฐานกันว่าตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณทะเลสาบตงถิง บริเวณแม่น้ำยังซีนะคะ แต่ต่อมานะคะ ชาวเย้านะคะ ไม่ยอมที่จะอยู่ภายใต้การกดขี่ข่มเหงของรัฐนะคะ ก็อพยพมายังพื้นที่ที่เป็นบริเวณภูเขาพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นประเทศไทยของเราค่ะ โดยอพยพมาอยู่ที่บริเวณจังหวัดตากพะเยาน่าน และอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ซึ่งตอนแรกที่อพยพมานะคะ ก็จะอยู่บริเวณบนภูเขาของประเทศไทย แต่ว่า สมเด็จพระบรมราชินีนาถและสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดานะคะ ก็ มีพระประสงค์ที่จะแบบว่า จัดโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ก็จึงทำให้ชาวเยานะคะ ตัดสินใจลงมาตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณที่ราบนะคะ และก็เป็นประชาชนคนหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ค่ะและต่อมานะคะ ก็มาดูการแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมของชาวเย้ากันค่ะ ก็คือผู้หญิงนะคะก็จะใส่ชุดแบบว่าเป็นโทนสีเทาเอ้ยสีดำนะคะ หรือว่าสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะขีบด้วยไหมพรมสีแดง โดยตรงคอนะคะ สังเกตนะคะก็ จะเห็นเป็นไหมพรมสีแดงที่มีลักษณะชัดมาก อันนี้คือเป็นลักษณะเด่นของผู้หญิงชาวเย้าค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังจะเด่นเรื่องเครื่องเงินค่ะ เขาก็จะแบบมีการประดับตกแต่งด้วยเครื่องเงิน เพราะว่าถือเป็นสมบัติที่สำคัญของแต่ละครอบครัวนะคะ ส่วนผู้ชายนะคะ ก็จะแต่งคล้ายผู้หญิง แต่ว่าจะไม่มีไหมพรมสีแดงคล้องคอค่ะ ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นการทำมาหากินของชาวเย้านะคะ โดยอาชีพหลักของชาวเย้าเนี่ยก็คืออาชีพเกษตรกรรมนะคะ เช่น ไร่มันสำปะหลัง ไร่อ้อยเป็นต้นนะคะ อาชีพเสริมนะคะ จากภาพก็จะเห็นว่าที่ผู้หญิงคนนี้เขาจะรับจ้างทำเป็นการเย็บผ้านะคะ แล้วก็มีทำการทำเครื่องเงินเป็นต้นนะคะ การปกครองนะคะจะเป็นปกครองแบบสายตระกูลนั่นเองก็คือมีเป็นระบบครอบครัว โดยครอบครัวเย้าเนี่ยมีแบบทั้งขยายแล้วก็แบบครอบครัวเดี่ยวนะคะ ซึ่งเวลาผู้ชายแต่งงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผู้ชายจะพาภรรยาของตัวเองเนี่ยมาอยู่บ้านบิดามารดาของตนนะคะ การปกครองค่ะก็ เย้าเนี่ยจะมีหัวหน้าเผ่ามีอำนาจสูงสุดในการปกครอง หัวหน้าหมู่บ้านนะคะ จะได้มาจากการเลือกตั้งภายในหมู่บ้านกันเองค่ะ หมอผีนะคะก็จะแบ่งเป็นสองแบบก็คือหมอผีใหญ่หมอผีเล็กนะคะ ถ้าหมอผีใหญ่เนี่ยก็คือจะเกี่ยวข้องกับชีวิตของเย้าเนี่ยตั้งแต่เกิดจนตายเลย แต่ถ้าเป็นหมอผีเล็กก็คือเกี่ยวกับเป็นพวกการรับขวัญเป็นต้นนะคะ ผู้อาวุโสนะคะก็คือชาวเย้าเนี่ยถือว่าผู้อาวุโสก็คือเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มาก แล้วก็เป็นผู้ที่มีอายุมากในหมู่บ้านนะคะ ก็จะให้ความเคารพอย่างสูงเลย สภาพเศรษฐกิจแล้วก็สินค้าหลักนะคะ ก็อาชีพหลักก็คือเกษตรกรรมนั่นเอง ผลผลิตที่ได้ก็เป็นพวก อ้อยข้าวโพดเป็นต้น อาชีพเสริมก็พวกเลี้ยงสัตว์ต่างๆ รับทำเครื่องเงินเป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นอาหารนะคะ อาหารส่วนใหญ่เย้าก็รับประทานเหมือน บุคคลทั่วๆไปละค่ะ แล้วก็จะไม่ค่อยรับประทานของสดนะคะ ภาษาของชนเผ่าเมียนหรือเย้าเนี่ยจะ มี3ภาษาก็คือ3ภาษาย่อยก็มีภาษาเมียน ภาษาปูนู แล้วก็ภาษาลักจาค่ะ โดยภาษาเมียนหรือภาษาเย้าเนี่ยจะไม่มีเป็นแบบอักษรโดยตรง ก็คือว่าไม่มีเป็นแบบภาษาเขียนนะคะ แต่ว่าจะเป็นลักษณะของการพูดมากกว่าค่ะ ยกตัวอย่างคำนะคะ เช่น หลงเยฮะนะคะ แปลว่าสบายดีไหม ก็คือว่าชาวเมียนเนี่ยจะไม่นิยมในการพูดว่าสวัสดี แต่ว่าจะทักทายโดยการสบายดีไหมมากกว่าค่ะ
ค่ะ การรักษาโรคนะคะ ชาวเย้าหรือชาวเมียน จะมีการรักษาโรคโดยการดึงบีบแล้วก็ขูดตามร่างกายนะคะ เรียกว่านิฟซา เกาะซา ก้อยติตา แล้วก็ปุ่งซาค่ะ ซึ่งเป็นการบีบขูดตามร่างกายเพื่อให้เลือดไหลเวียนดีค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นโรคแล้วรักษาด้วยวิธีใดก็ไม่หาย ก็จะรักษาด้วยการเลี้ยงผีค่ะ ซึ่งชาวเมียนเชื่อว่า ผีเป็นผู้ทำค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ ด้านดนตรีการรำการร้องนะคะ ประเพณีส่วนใหญ่ของชาวเมียนก็จะเป็นประเพณีตรุษจีนก็จะแต่งกายประจำชาติแล้วก็ จะมีการตำข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็มาแบ่งกับเพื่อนบ้านค่ะ ต่อไปด้านการสร้างบ้านการปลูกเรือนนะคะ บ้านของชาวเมียนนะคะจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ไม่มีหน้าต่างแล้วก็เป็นประตูนะคะ ซึ่งประตู ก็จะมีประตูหลักแล้วก็ประตูผีค่ะ ซึ่งประตูผีนะคะก็เป็นประตูที่ใช้สำหรับขน ศพหรือทำพิธีการทาง ศพค่ะ ความเชื่อบ้านประเพณีนะคะ และความเชื่อต่างๆค่ะ ชาวเมียนนะคะจะนับถือวิญญาณค่ะ ซึ่งมี3กลุ่มด้วยกันค่ะ คือวิญญาณบรรพบุรุษ วิญญาณเทพยดา แล้วก็วิญญาณทั่วๆไปค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นรูปภาพจากการที่เราไปลงพื้นที่ค่ะสำรวจอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรค่ะซึ่งเป็นที่อยู่ของชาวเมียนนะคะทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตของชาวเมียนค่ะก็จากเดิมทีนะคะชาวเมียนจะอาศัยอยู่บนภูเขาค่ะ และเนื่องด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะคะทำให้ชาวเมียนได้ มีที่อยู่อาศัยบนพื้นที่ราบค่ะจึงย้ายลงมาอยู่ที่พื้นที่ราบค่ะ และ มีโครงการศูนย์ศิลปาชีพนะคะในสมเด็จพระบรมราชินีนาถค่ะที่ทำให้ชาวเมียนได้มีอาชีพค่ะก็คือเป็นการทอผ้าค่ะ
ค่ะและนี่นะคะคือฝีมือหัตถกรรมของชาวเมียนนะคะ ซึ่งเป็นของที่ระลึกค่ะที่เราได้นำมาจัดแสดงค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าโลมเยยฮาค่ะ ซึ่งคำนี้นะคะก็เป็นการทักทายแบบภาษาเมียนหรือภาษาเย้านะคะ โดยในวันนี้นะคะ พวกเรากลุ่มเย้าบี ก็มีการแสดงมาให้ทุกท่านได้ชมกัน โดยมีชื่อชุดการแสดงว่า วิถีชาวเมียนค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ 2,000 ปีที่แล้ว
โอ้โห
ชาวเมียนได้ตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณทะเลสาบตงถิง แถบแม่น้ำแยงซี ประเทศจีน แต่ต่อมาชาวเมียนไม่ยอมตกอยู่ภายใต้การบังคับการกดขี่ของรัฐ จึงพากันอพยพมายังพื้นที่ต่างๆ ที่อุดมสมบูรณ์และมีภูเขา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีประเทศไทยของเราค่ะ โดยอพยพมาอยู่ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดพะเยา น่าน ตาก เชียงใหม่ เชียงราย และอำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ต่อมาด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำริจัดตั้งโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ จึงทำให้ชาวเมียนตัดสินใจอพยพลงมาจากภูเขา มาอยู่บริเวณพื้นที่ราบและเป็นประชาชนคนหนึ่งของประเทศไทยค่ะ
โอ้ชาวเมียง ขอสักคำได้ไหม อย่าบอกนะแผ่นไฮโลอ่ะ
ไปทางนู้นไปทางนู้น ตกลงกันตกลงกัน
อย่าไปชี้หน้าอาจารย์สิเดี๋ยวคะแนนก็หดหรอก
เมื่ออพยพมาแล้วก็ยังคงผูกพันกับวิถีชีวิตแบบเดิม นั่นก็คือการทำเกษตรกรรม เช่น การปลูกมันสำปะหลัง การปลูกข้าวโพด และการเลี้ยงสัตว์ นอกจากนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชินีนาถจึงทรงริเริ่มโครงการศูนย์ศิลปาชีพ เพื่อเป็นรายได้เสริมให้แก่ราษฎร
นี่บนเวทีลงมาเปลี่ยนชุดให้คนนี้หน่อย
เสียเหี่ยวไม่เสียมีเสียนกันตายตายมัน
นั่นน่ะมีโซโล่
ไม่ชอบสลางอย่าเท่าลุงหังฟ้าเขาป่วยจอ ไม่แกงไม่กองว่าเมียไม่ทำเทียนอย่ามาไม่ตอนตายอ่อน อย่าจะตายเหล่าเก่าเธอผู้ทำถอยไม่หมายตัวอ้อยไม่หมายเต้าลง ไม่ใหญ่ไฟ เมียนตอนต้องดินทำเสียง น้ำเยียเยี่ยวไม่ก้อยเย็นบัดเดียวไม่เพียนทำเทียนทำดูเต้า น้ำเย็นทำติงอย่าหาว่าหิงไม่มากันเต้า ลงเยียเจ้าเอา บัวอีเต้าน้ำชุดปันใจ มาเย่ไฟตอนทำเสียนเหี่ยวไม่เพียนทำเสียนทำเยียดูเต้า เยียแรงปูนเบ่งเหี่ยวน้อยน้อยจังเท้าทำให้ดูเต้าเท้าไม่คุยเสย
เนื่องด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระบรมราชินีนาถ จึงทำให้ชาวเมียนได้อยู่อย่างพอเพียงและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนผืนแผ่นดินไทย
อันแน่ มีก๊อกสอง
อยู่เปดอยมีถอยเป็นที่ของไทย มีป่าดวงไฟเป็นป่อไทยยิ่งใหญ่เทียมฟ้า เฮาต่างยกเยิงเฮาลำเปิงได้เปิงแต่จา บุญเปิดล้นฟ้าอยากจะหาไปมาเหมือน ได้หมู่เจ้าเขาเฮาจึงไหววอนเตปันปอนเปิ้นสุขใจคือเปิ้นเป็นห่มโพห่มใจแผ่บุญไว้ร้อยพันหมื่นปี อยู่เปดอยมีหมอกลอยเป็นม่านฟ้าใหญ่ เฮาบ่ฮ้อนอายเฮาบ่ย้ายใครเคลื่อนไปไหน เฮาสุขสำราญเฮาเบิกบานในถิ่นฐานไทย มีเจ้าของไทยมีป่าไม้ดงดอยผาม่อนห้วยรินไหลลืมใจชุ่มเย็นได้ลงเล่นน้ำเย็นดับร้อนค่ำลงแล้วเฮาก็หลับนอนเดือนก็ย้อนเยี่ยงงานต่อไป เฮาอยู่เปดอยมีหีบหอยเป็นที่ของไทย มีป่อหลวงไทยเป็นป่อไทยยิ่งใหญ่เกียงฟ้า เฮาต่างยกเยิงเฮาลำเปิงได้เปิงแต่จา บุญเปิ้นล้นฟ้าอยากจะหาไปมาเหมือนได้หมู่เจ้าเขาเฮาจึงไหววอนเตปันปอนเปิ้นสุขใจ คือเปิ้นเป็นห่มโพห่มใจแผ่บุญไว้ร้อยพันหมื่นปี
และกลุ่มเย้าบีก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ